โอเค สวัสดีแบบมือเดียวอีกครั้งครับ วันนี้อยู่ผมกู๊ดคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการเดิมกกกกู๊ดรีวิวนะครับ วันนี้จะมาเป็น episode สอง จะเป็นเมนูอาหาร เฮ้ย ไม่ใช่อาหาร เป็นแบบของกินเล่นนะครับ ปกติก็นี่ผมหิวมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรกินเค แต่ผมเจอวัตถุดิบบางอย่างที่มัน Amazing Thailand แดนอีสานเหนือใต้ออกตกครบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอะไรวัตถุดิบในวันนี้ติดตามชม ไป ไปถึงไม่ไปเฮ้ย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ อย่างแรกเลย เออ บางคนอาจจะชอบกินหรือไม่ชอบกิน ผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นอีกอย่างที่ผมก็กินมาตั้งแต่ยังเด็กเล็กด้อยนะครับ ตีนเท่าฝาหอยกันเลยทีเดียวเชียว โอเคครับ นั่นก็คือมัดใต้นั่นเอง โอ้โห มัดใต้บ้านเรา โอ้โห มัดใต้บ้านเรา พอ <laughs> พอครับ เดี๋ยวมากกว่านี้เขาจะด่าโฟกัสหน้าโฟกัสที่หน้าฉันหล่อจริงๆเลยใครนี่มันหล่อจริงๆเลย โอเคครับ เราต้องมีมัดใต้ แต่ผมเห็นแม่งก็มัดทุกส่วนก็งงเรียกมัดใต้ โอเค ส่วนอีกอย่างปกติคนเรานะครับ กินมัดใต้ คุณกินกับอะไร เออ ทุกคนก็ต้องนึก อ๋อ น้ำตาลไง โอ้ กินกับน้ำตาล แต่วันนี้ผมไม่ครับ ผมจะกินกับสิ่งที่เป็นผงเหมือนกัน นั่นก็คือทึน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 ทุมโอวัลตินผงไหมฮะ โอ้โห เวลาคุณกินโอวัลตินแบบผงกับมัดใต้ คุณคิดดูเวลาคุณจิ้มเข้าไปเนื้อมันจะละมุนละไมอืมเมสซิ่งอูมามิ มันจะรสชาติแบบอูมามิ โออิชิ อิไต คิมูจิ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคครับ โอเค มาตัดคลิปดิเฮ้ย โอเคครับ กลับมาช่วงเดิมช่วงเห็นมือสองข้าง กูเรียกว่าช่วงได้ไหมเนี่ย โอ้ย เอาเขานี่เหมือนเดิม นี่ครับโอวัลตินอ่า วันนี้ผมคือมันดึกแล้วขี้เกียจออกไปหยิบถ้วยนะครับ เอาถุงมาแทน <laughs> เอาถุงมาแทนโคตรอนาถเลยฮะ เอาถุงมาแทนนะ ซึ่งเป็นถุงไส้กรอกเมื่อเย็นมึงซื้อมา มันจะมีรสชาติของไส้กรอกเป็นแบบรสชาติที่เข้ากันดีจริงๆเลยครับ เริ่มแกะอะไร มือมันลื่น โอเค หล่อลื่นนะครับ ผมเทมันลงไปครับ อืมถ้าคุณมีวัตถุดิบหรือนะฮะ ส่วนผสมนะฮะ พร้อมนะฮะ จัดไปเลย เขาอาจจะสั่นฮะ เพราะว่า โอ้ย เหี้ยแม่งที่นอนกู อืม โอเคครับ ต่อไปครับ มัดใต้ซ้ายเสียงท้องร้องหิว ค่อนข้างที่จะหิวครับ อืม เอ่อ มัดใต้นี่ฮะ คงจะรู้กันดีว่าแม่งแกะยากดี โอเคครับ โอ้ย ท้องร้องแม่งหิวมาก ไม่รู้หิวอะไรฮะ ข้าวเย็นก็กินนะครับ เฮ้ย หาย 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 เล่นเองตบเอง ถามว่าคนดูจะฮาหรือเปล่า มีอาจทราบได้ แต่ผมดูแล้วผมยังไม่ฮานะเครียดกับตัวเอง โอเคครับ เฮ้ย บางคนเขาไม่ใช้มือจับดู มันติดมือเป็นข้าวเหนียว เสียงดูแบบจีดจาสปาแป๊ดมากโอเคครับเออต้องขอขอบคุณสำหรับคนไลค์วิดีโอนี้มันเป็นแรงผลักดันให้ผมทำต่อไปไม่ใช่แม่งไม่ไลค์เลยจะได้กูไม่ต้องทำบอกอย่าทำเลยมึงโอเคครับเดี๋ยวใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้แล้วไปตัดภาพกันเลยโอเคครับสวัสดีสองมือได้เหมือนเดิมครับแล้ววันนี้ก็เหมือนเดิมครับจะมากินโชว์ เป็นเมนูที่ผมคิดขึ้นเองแล้วก็ต้องกินหอนหอนช่างมันฮะฟังเสียงผมอะน่าจะได้ยินนี่ครับก็จะเป็นมัตตาใช่ไหมชุบผงโอวัลตินนะครับ โอเคครับกินเลย แปลกๆ <laughs> มันแปลกมากฮะคือครั้งแรกที่คุณกัดเข้าไปอ่ะมันจะได้รสชาติของโอวัลตินนะโอวัลตินปึ๊บพอโอวัลตินมันมาแบบเร็วอย่างสายลมพายุเฮอริเคนฟรุบแม่งหวานโอวัลตินพรึบแป๊บหนึ่งพรึบรสรสเหี้ยอะไรวะมันจะเป็นรสของมัตตายจะเป็น มันต้องมาดูดนิ้วตัวเองติดมือโอเคครับจิ้มต่อ เออโอ้โหผงมีเยอะไม่ต้องประหยัดอื ม ก็ถือว่ากินได้แต่ถ้าเกิดเป็นผงเป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยมันจะหวานอยู่นานกว่าคืออันเนี้ยมันมันบางผมรู้สึกมันจะเบาบางมากนะครับเอาอย่างนี้นี่คิดต่อเทแม่งลงไปเลย ตายเอ้ยเอ้ยมึงลงไปอยู่อ่ะเออเชียลมพัดฟ้า นี่ครับมาตายเราได้ลงไปแล้วจากนั้นทำการรีมิกซ์หรือการเช็คเช็คสเปียร์ให้มันเกาะกันเป็นตังเมเกี่ยวอะไรตังเมวะโอเคครับเรื่องการเขย่า โอ้โหผงมันแรงมากโอ้ยวันนี้มันอะไรนักหนาวะทั้งหมาเห่าแล้วก็เมฆเสียงเสียงลมคำรามฟ้าคำช่างมืดมัวโอเคครับนี่เห็นไหมคุณจะได้ละ รูปร่างแม่งน่าเกลียดมากอะน่าเกลียดมากเอ้ยแม่งมาที่คอรูปร่างน่าเกลียดมากฮะแทบกินไม่ลงแต่เราก็ต้องกินมันเป็นสัจธรรม อืม Amazing พออย่างเงี้ยจากมันบางๆใช่ไหมเพราะว่าผมใส่น้อยอันนี้ผมใส่แม่งคลุกเคล้าให้เข้ากันผมแม่งอร่อยผมผมว่าเด็ดจริงว่างๆคุณลองทำนะอร่อยฮะมันหอมช็อกโกแลตมากแต่ที่มันจะแปลกก็คือพวกถั่วหรือว่าเนื้ออะไรที่มันอยู่ข้างในของมัดใต้ฮะมันจะทำให้แปลกนิดนึงแต่ว่าคุณจะได้รับกลิ่นมันจะหอมมากเพราะปกติมัดใต้มันก็จะมีกลิ่นแต่ถั่วอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นโอวัลตินช็อกโกแลตเนี่ยอันนี้คงไม่ต้องอธิบาย <laughs> สปอนเซอร์มัดใต้ยอดร้านไหนก็ขายเอาอีกคำ อืม อืม อร่อยนะครับเดี๋ยวมาดูแบบกลิ่นใกล้ๆกันเลยครับ คูณสอง โอเคครับคำสุดท้ายแล้วคำสุดท้ายแฟนสวยถามจริงว่าใครจะแย่งกูกินเพราะมีกูกินอยู่คนเดียว ไม่สุดท้ายเหลืออีกหน่อยคูณสอง เริ่มจุกเลยฮะคูณสอง หาคุณประโยชน์คูณสอง จุกคูณสอง โอเคครับเริ่มจะหมดแล้ว โอเคครับนี่ครับคุณพอคุณกินคลุกกับผงโอวัลตินคุณได้รสชาติที่แปลกใหม่หลังจากนั้นคุณสามารถเอาผงที่คุณคลุกเนี่ยเอาไปต้มได้อีกเพราะว่ามันยังเหลือคุณคงกินไม่หมดเอาไปต้มแถมผมเชื่อว่าโอ้ผมเชื่อว่าผงโอวัลตินเนี่ยเอาเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปใส่น้ำร้อนอย่างเงี้ยมันจะได้รสชาติแล้วกลิ่นของถั่วอย่างแน่นอนดูจากสภาพแล้วมีเม็ดถั่วด้วยเนี่ยโอ้โหร้อนแล้วร้อนคอโอ้ทรมานจิตทรมานใจนะครับโอเค ต้องขอจบลงนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ใช่ย่อยเลยฮะจะเรียกว่าอร่อยก็อร่อยนะครับส่วนรสชาติผมก็ไม่ใช่นักชิมผมก็ไม่อาจจะบอกแบบรู้เรื่องว่าบอกยังไงได้บ้างว่าเอ้ยมันอร่อยระดับนี้มันหวานระดับนั้นแคลอรี่ไม่ต้องไปสนผมกินนะผมอยากอ้วนชิบหายไม่อ้วนสักทีโอเคครับอ่าไปสปอนเซอร์กันเลย โอเคครับสปอนเซอร์โอเคสปอนเซอร์เหมือนเดิมจากเดิมเลยห้องผมเหมือนเดิมขอบคุณห้องผมก่อนขอบคุณครับห้องคนต่อไปครับ โอวัลตินหลักโอวัลตินซึ่งไม่เกี่ยวอะไรลากมาลากมาด้วยครับเพราะว่าใช้ผงเขาในการทำรีมิกขั้นสุดยอดครับผมแล้วก็ขอบคุณพัดลมฮัตตาลิขอบคุณทำไมไม่รู้ผมไม่ได้เปิดร้อนชิบหายเลยเนี่ยก็ขอบคุณเอ่อคุณป้าขายมัดใต้นะครับซึ่งผมไม่ได้ซื้อยายผมซื้อครับต้องไปขอบคุณยายด้วยนะนอนอยู่ข้างนอกเดี๋ยวก็ตื่นมาด่าโอเคครับ อืมหน้าดำโอเคครับผมก็ก็คือกู๊ดรีวิวนะครับ episode สองต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับอ่าราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีนะครับผมซึ่งผมจะลงอ่าประมาณดึกๆหน่อยนะครับเพราะว่าต้องใช้ตัดต่อตัดต่อมันค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ว่าอ่าผมชอบมากครับผมโอเคครับก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้จบจริงๆแล้วฮะพูดหลายทีแล้วไม่จบสักทีว่าบางคนบอกโอ้มึงกูรำคาญมึงชิบหายเมื่อไหร่มึงจะจบโอเคครับคลิปนี้อาจจะนานหน่อยเพราะว่ามีหลายวิธีเหลือเกินโอเคครับนะครับต้องขอจบลงรอบที่ห้านะฮะนับได้เยี่ยยุงยุงไอสัตว์มึง นี่ยุงหรือนินจาโอเคครับต้องขอไปก่อนนะฮะเปลี่ยนคำมั่งต้องขอไปก่อนนะครับขอไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับเจอกัน episode หน้าอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เปล่าไม่ได้ลง YouTube แน่นอน
It's the motherfucking D O double G.
ทุยแน่นอน
กะกะกะกูดรีวิว